สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาลแปรญัตติได้ด้วยหรือ ท่านผู้ชมครับ คำว่าแปรญัตติ หมายถึงการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา ที่มิได้เป็นกรรมาธิการ ยื่นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการในวาระที่สอง คำอธิบายเพิ่มเติมมีดังนี้ครับ หนึ่ง การแปรญัตติ ใช้ในกระบวนการของรัฐสภาในระดับชาติอันได้แก่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นสำคัญ สอง การแปรญัตติใช้กับกระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่อยู่ในขั้นกรรมาธิการของสภา ซึ่งบางครั้งเรียกว่าการพิจารณาในขั้นแปรญัตติอันเป็นขั้นตอนแรกของวาระที่สอง สาม ผู้มีสิทธิเสนอคำแปรญัตติต่อคณะกรรมาธิการ จะต้องเป็นสมาชิกสภาที่มิได้เป็นกรรมาธิการเท่านั้น บุคคลอื่นใดนอกจากสมาชิกสภาไม่มีสิทธิเสนอคำแปรญัตติต่อคณะกรรมาธิการ ส่วนการเสนอขอแก้ไขเพิ่มเติมของตัวกรรมาธิการเอง ไม่เรียกว่าแปรญัตติเพราะเหตุว่ากรรมาธิการมีอำนาจเสนอและแก้ไขเพิ่มเติมได้อยู่แล้ว สี่ การแปรญัตติต้องเสนอญัตติเป็นลายลักษณ์อักษร และยื่นต่อประธานคณะกรรมาธิการตามกำหนดเวลาที่สภาลงมติ หรือภายในเจ็ดวันตามข้อบังคับการประชุมสภา ห้า คำแปรญัตติที่เสนอต่อคณะกรรมาธิการนั้น ถ้าหากคณะกรรมาธิการไม่เห็นด้วยแต่สมาชิกผู้แปรญัตติยังติดใจ ก็สามารถสงวนคำขอแก้ไขเพิ่มเติมของตนไว้ได้การสงวนของสมาชิกผู้แปรญัตติดังกล่าวนี้เรียกว่าสงวนคำแปรญัตติ หก การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญโดยกรรมาธิการเต็มสภา ซึ่งเป็นการพิจารณาสามวาระรวดนั้น ไม่มีทั้งการแปรญัตติและการสงวนคำแปรญัตติ เจ็ด ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนั้น ผู้ที่จะเสนอคำแปรญัตติได้ ต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น บุคคลอื่นหรือแม้แต่สมาชิกวุฒิสภาก็ไม่มีสิทธิ์ดังกล่าว นอกจากนั้นการเสนอคำแปรญัตติงบประมาณรายจ่ายดังกล่าวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยังแปรญัตติได้ในทางปรับลดหรือตัดทอนงบประมาณรายจ่ายเท่านั้น จะขอแปรญัตติเพิ่มไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ จากคำอธิบายเกี่ยวกับคำว่าแปรญัตติที่ผมได้กล่าวไปแล้วทั้งเจ็ดข้อนั้น ผมอยากให้นำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกี่ยวกับการแปรญัตติ มาวิเคราะห์เทียบเคียงกันดูแล้วช่วยกันวินิจฉัยว่าการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นนั้น ถูกต้องหรือไม่ ท่านผู้ชมครับ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคแปดและวรรคเก้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติว่า รัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการบริหารงานโดยอิสระของรัฐสภา ศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายของรัฐสภาศาลและองค์กรตามวรรคแปด หากหน่วยงานนั้นเห็นว่า งบประมาณรายจ่ายที่ได้รับการจัดสรรให้นั้นไม่เพียงพอ ให้สามารถเสนอคำขอแปรญัตติต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรง ข้อความในวรรคแปดและวรรคเก้าของรัฐธรรมนูญดังกล่าว สรุปเพื่อให้ได้ใจความสั้นๆว่า คณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนราษฎร ต้องจัดสรรงบประมาณรายจ่ายของรัฐสภาศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญให้เพียงพอกับการบริหารงานงบประมาณโดยอิสระ ถ้าศาลและองค์กรเหล่านั้นเห็นว่างบประมาณที่ได้รับจัดสรรไม่เพียงพอก็สามารถเสนอขอเพิ่มจากคณะกรรมาธิการงบประมาณได้โดยตรง ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นว่า ในประการที่หนึ่ง ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ศาลและองค์กรอิสระ ที่จะไปกำหนดให้การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเป็นไปตามความต้องการของตน เพราะเรื่องการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินซึ่งมาจากภาษีอากรของประชาชนนั้นเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ข้อนี้เป็นหลักการสากลที่ใช้กันทั่วโลก ประการที่สอง ศาลและองค์กรอิสระ ไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงกับคณะกรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรเลย เพราะฉะนั้นการที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ศาลและองค์กรเหล่านั้น สามารถติดต่อของบประมาณเพิ่มเติมจากคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรได้โดยตรง จึงผิดเพี้ยนไปจากหลักการของการปกครองในระบบรัฐสภา ประการที่สามศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรหรือหน่วยงานไม่ใช่บุคคล ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้คำว่าแปรญัตติได้ เพราะคำว่าแปรญัตตินั้นใช้เฉพาะกรณีที่สส ซึ่งมิได้เป็นกรรมาธิการ ที่จะยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมรายการในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเท่านั้น บุคคลอื่นใดไม่มีสิทธิ์ขอแปรญัตติ แม้กระนั้นการขอแปรญัตติของสส ก็ยังจำกัดเพียงแค่การแปรญัตติปรับลดงบประมาณลงเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ขอแปรญัตติเพิ่ม ดังนั้นการให้ศาลและองค์กรอิสระขอแปรญัตติเพิ่มงบประมาณจากคณะกรรมาธิการได้โดยตรง จึงนอกจากจะเข้าข่ายทำให้ภาษาวิบัติแล้ว ยังผิดเพี้ยนไปจากกระบวนการพิจารณางบประมาณแผ่นดินในระบบรัฐสภาอีกด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลแปรญัตติได้ด้วยหรือก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ